สวัสดีครับ ร้านสบายเท้าจังรับซ่อมรองเท้ากระเป๋านะครับ มาดูรองเท้าคู่นี้นะครับ อาการเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ กับรองเท้าทุกยี่ห้อทุกแบรนด์ ก็คือเวลาไว้ในที่ชื้นหรือว่าที่ร้อนไม่ได้ใส่ก็ตามหรือใส่ก็ตาม ส่วนมากเลยถ้ามันก็จะมีอายุงานของมัน ก็คือกาวจะร่อนลักษณะนี้ครับ กาวจะร่อน ซึ่งช่างจะซ่อมแต่ละช่างจะมีเทคนิคการซ่อมแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือเทคนิคแต่ละท่านของช่างไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อาจจะใช้เย็บ แต่เข้าใจว่าถ้าเย็บรองเท้าของท่านก็จะดูไม่ไม่สวยมีตำหนิ บางท่านก็จะใช้เทคนิคอื่นๆ อย่างเช่น อัดกาว อัดกาว ซึ่งถ้าอัดกาวธรรมดาเนี้ยบอกไว้เลยว่าไม่ค่อยทนนะครับ โดนน้ำก็จะลอกเหมือนเดิม แต่มีวิธีหนึ่งที่ช่างใช้เทคนิคนี้แล้วทนแล้วก็สวยงาม มาดูนี่นะครับ อันนี้ช่างใช้เทคนิคของช่างเองที่ซ่อมมานะครับ ด้วยประสบการณ์นะ ซ่อมละ อันนี้คือซ่อมเรียบร้อยแล้ว ไม่มีหลุดก็ยังคงเดิมอ่านะปิด ไม่มีหลุดนะครับ อันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะบอกเทคนิคตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าทำยังไงนะครับอ่ะก็คือขั้นตอนแรกๆเลย พื้นผิวเนี้ยเราจะซ่อมเนี่ยต้องทำความสะอาด จะต้องทำความสะอาด ก็คือต้องขัดผิวให้เรียบร้อยสำคัญมากเลยกับพื้นผิวเนี้ยเราต้องขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นกระดาษทราย หรือว่าจะใช้หินขัดสำคัญมากตัวนี้ แล้วยังไงต่อครับ หลังจากที่เราขัดเรียบร้อยแล้ว มันจะมีน้ำยาชนิดหนึ่ง น้ำยาชนิดนี้นะครับ เราก็ทำการ ทาน้ำยาให้ทั่ว เสร็จแล้ว ปล่อยให้แห้ง แล้วเราก็ทำการติดกาว สำหรับช่าง ก็จะใช้ กาวร้อนนะครับ กาวร้อนชนิดนี้
เย็บไหลแม้กวดก่อน
ติดได้ดีนะครับติดดีแบบติดทนติดทนนานเลยครับ
เย็บไหลกวดมันแข็งมาดิเลย เย็บตกเลยเย็บแม้
งานมาเนียบ อย่างนี้ครับ อ่าอันนี้เป็น บอกเล่าคร่าวๆ ให้ลูกค้าได้ รับรู้ว่าการซ่อมมีวิธียังไงมั่ง โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ